นะมาดูพิพิธภัณฑ์วัด วัดทองนะครับนะ วัตถุมงคลเก่า นะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในฮะ วันนี้ขอเขาดูเป็นการพิเศษ นะ
จัด
อ๋อฮะฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะยังไม่จัดของนะครับแต่ว่า นะอยากจะดู นะนี่โอ้ นะ
เปิดเปิด
นะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่
ไฟเปิดไฟ
นะพิพิธภัณฑ์วัดทอง ก็ยังไม่ได้ไม่ได้จัดนะเพราะถ้าจัดเสร็จแล้วก็จะเปิดให้เข้าชมได้นะ
ใช่ครับ
โอ้มันน่าจะเล็กเกินไปแล้วมั้งเนี่ย
อย่างเงี้ย
นะ
อันนี้สมัยยาเนี่ย
อืม ตู้
ผู้
นะ
โบราณ
โบราณอันนี้เป็นตู้
นี่
นะ
พระพุทธรูป
อันไหนที่เจอ
นี่วัดที่
โอ้ นี่ที่เจออยู่ในเจดีย์
ใช่ครับ
นะนี่ กลาง นะเราได้ออกมากี่องค์ฮะ
เอ่อจำนวนไม่แน่ชัดครับแต่ว่าภายหลังมา ก็ จะมีองค์แล้วก็จะมีตู้นี้ที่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 อยู่
อ๋อหลังเก่า
ตู้โบราณ
ก็โบราณ
อย่าง
นะ
แล้วก็จะมีองค์นี้ครับที่ออกมาจากปู่
มีออกมาจากในกลุ่ม
ใช่ครับ
โอ้
เป็นสุโขทัย
อ่าฮะ อืม องค์นี้ที่ออกมาจากกรุเลย
แล้วก็จะมี
อืม
องค์นี้ด้วยครับ
นี่ก็ออกมาจากกรุ
ใช่
อืม
นี่ด้วยครับ
อ๋อนี่ นะ
แล้วก็จะมีพระผุเหล่านี้อยู่ในในกลุ่มครับ
โอ้นี่จะเจอที่อยู่ในกรุนะฮะ
ครับ
แล้วที่บอกว่าเป็นเป็นเข่ง
นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นะฮะ
โทนสมอง
โอ้คนสมอ
ซุ้มปราสาท
นี่ นะ
นี่ครับแล้วก็จะเป็น พระชัย
อืมพระชัย
พระชัยหลังช้างเยอะ
อืม
มียาวมากนะครับ
โอ้เนี่ย
เป็นเป็นเป็นสำริดนะครับเป็นสำริดหมดอ่า
อืม เป็นสำริด นี่นะ นี่
เนี่ยสำริด
ที่เจอเจอในกรุนะฮะ นี่ อืม
ครับผม สภาพก็สมบูรณ์ก็จะเยอะหน่อย นี่พระชัย เรามีหน้าตักใหญ่ๆก็มี
อืม
แล้วก็เดี๋ยว ครับ
อืม นะพระที่เจอในกรุ อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
นี่ อ๋อนี่
ครับ พวกนี้ใช่หมดครับ
อืม อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่หมดใช่ครับ
โอ้ นี่ฮะ
เป็นพระที่อยู่รายรอบรายรอบเจดีย์
โอ้รอบเจดีย์นี่ฮะ อืมโอ้สภาพก็ นะชำรุด ไปตามกาลเวลานะ
ใช่ครับ
นี่ อืม
แล้วก็ พระแก้วนี่ ก็ ไม่ได้เก่ามากแต่ว่าก็อยู่ในเจดีย์นะ
อือฮึ
ครับ
อ๋อ เขาไปใส่ไว้กี่ ไม่รู้ว่ากี่กี่ครั้งอะไรยังไง
ไม่มันมีหลายๆมันมีหลายๆยุคหลายสมัยนะครับ
อ๋อฮะฮะ
ที่เขาใส่ไว้
อ๋อ
ด้านหน้า ด้านหน้าครับ
อืม
นะครับเนี่ยจมอยู่ในเจดีย์
โอ้นี่ฮะ โหนี่อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะนี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะ อันนี้
เป็นพระในสมัย เป็นอ่าเป็นอยุธยาเนี่ยครับ นะครับ
อืม
สภาพสมบูรณ์ นี่ครับ พวกนี้ใช่หมดครับอยู่ในกลุ่มหมด นี่ครับ
โอ้
เดินเข้ามาถ่ายได้ครับ
เนี่ย
อ่าพวกนี้ก็ใช่ครับแต่ว่าเป็นร่วมสมัย พวกนี้ร้อยกว่าปี แล้วก็จะเป็นข้างล่างนี้จะ คัมภีร์กล่องคัมภีร์โบราณนี่ก็พบเจอ ใน ในอุโบสถเก่า
กรมศิลป์ขึ้นบัญชีแล้ว
ขึ้นบัญชีเป็น
โบโบราณสถาน
ตัว
อันนี้เป็นโบสถ์เก่าใช่ไหม
ใช่ครับเป็นบทเก่า
โอ้นี่โบสถ์เก่านะ
ครับแต่ว่าเดิมทีอ่ะเรามีภาพโบราณนะเรามีภาพถ่ายโบราณ ตั้งแต่สมัยเดิมๆเนี่ยอยากได้จะให้ ภาพถ่าย อันนี้
โอ้
อันนี้พระโบราณทั้งหมดครับไม่ได้ใหม่
โบราณทั้งหมดแต่ว่า
ใช่ปิดทองมาอ่าสมบูรณ์อ่าทางทางเขามาซ่อมแซม
อ๋อมาซ่อมแซม อันนี้คือของเก่าทั้งหมดนะ
ของเก่าทั้งหมดเลยครับอยุธยาทั้งหมดครับอยุธยา
โอ้โห อืมนี่
นะครับ
นะ
อันนี้เก่าทั้งหมดแต่ว่าเขา
เก่าทั้งหมดแต่มาบูรณะใหม่
แม้กระทั่งแท่นนี้ก็เป็นของเก่า
โอ้นี่
เราจะเห็นเนี่ย ที่ยังของที่ชำรุดเนี่ย
นั่น
นี่ของเก่าเดิม
โอ้นี่ฮะ
นี่ไม่ได้บูรณะ
ตอนนี้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นวิหารแล้วใช่ไหม
อ่าตรงนี้เป็นวิหารครับวิหาร
เป็นวิหารนะเมื่อก่อนเป็นโบสถ์
ใช่ครับใช่
นะเนี่ยอันนี้เก่าทั้งหมดแต่ว่าแล้ว
พระเก่าพระเก่าทั้งหมดครับสมัย
รับการบูรณะ
อยุธยาต่อรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะ
อ๋อ
วัดเนี้ย ได้รับการบูรณะโดยโดย เป็นหลานของสมเด็จพระเจ้าตากสินก็มาบูรณะในปีช่วงประมาณปี สองพันสามร้อยแปดสิบ ต้นๆนะครับเรามีประวัติทั้งหมดอยู่ที่วัดเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อนี่ฮะ
เนี่ยนะ
นะเดี๋ยวไปดูตรงที่ นะตรงที่เป็น จุดที่พบ พระกรุ